ทถุงปุ๋ย
บอกชื่อแท้ที่อยู่อะไรก็ให้เรียบร้อย
นางสำรวย อยู่โนนเกษตร ขามสะแกแสง
ครับ ทำอะไรมั่งครับ
มีแกบขายด้วยกิโลละ2
ดูแกบ
บาท
ดูแกบ แกบเนี่ย
มีถ่านขายด้วย ถุงละ40 บาท
นี่เรามาอะไรกันวันนี้ครับ นี่มะขามเทศ
<laughs> มะขามเทศ
อธิบายเถอะ
มีมะขามเทศขายกิโลละ50 บาท
ไม่เห็นนี่ฟักเลยครับ
ยังไม่ทันติด
ติดเมื่อไหร่ครับฟัก
ติดมันจะต้องเป็นประมาณเดือน 1เดือน2
นะเดือนหนึ่งสอง อ๋อหนึ่งไทยหรือหนึ่งฝรั่ง
หนึ่งไทย
หนึ่งไทยหนึ่งก็แสดงว่าเดือนอ้ายเนาะ
ใช่
เดือน12อ่ะเดือน นี่เขาเรียกอะไรครับ
บวบ
บวบใช่ไหมเนี่ยเก็บสดๆเลย
เก็บสดๆเลยแจกพี่น้องกิน